ตกค่ะ ฝนตก ฝนตกนะคะ มื้อนี้ก็เป็นวัน วันอังคารที่ ที่ยี่สิบสองนะคะ อังคารที่ยี่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตกนะคะ ตากผ้าบ่ได้ค่ะ ตากผ้าบ่ได้เด้อค่ะเด้อ ฝนตกก็เลยมาตากอยู่ ตากอยู่จั่งซี้เอาเนาะค่ะเนาะ ตากอยู่นำใต้ ใต้อัน ชายคาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตกดีค่ะ ฝนปีนี้ตกดีค่ะ ตกซุมื้อซุเว็นนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภามาแล้วค่ะ บ่เซา อาจสิมีเว้นอยู่จักมื้อหนึ่งสองมื้อหนึ่งไปซั้นอยู่ค่ะ แต่ว่าตกดีแท้ๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตกได้ตกดีค่ะ ฝนปีนี้ดี น้ำก็ท่วมเป็นบางหม้องเนาะค่ะเนาะ แถวบ้านยายใสนะคะ อืม เป็นประมาณนี้นะคะ ปีนี้ตกดีปีแต่ว่า อ่า ปลายๆช่วงเดือนสิงหากันยาก็บ่รู้ว่าสิ สิตกดีรึสิแล้ง เราก็บ่รู้ เราก็เบิ่งไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาตกดีคักแรงค่ะ รถราก็แล่นไปแล่นมานะคะ นี่ค่ะ เอาพาไปชมบรรยากาศฝนตกรินค่ะ ฝนตก พรำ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 ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ มาให้กำลังใจยายใส ชาแนล ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ